คุณเคสค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ใช่ไหม
ยุพาเหมือนวงธรรมค่ะ ชื่อเล่นชื่อเคส
เอ่ออายุเท่าไหร่จ๊ะพี่เคส
รุ่นเดียวกันปะ
เอ่อห้าสิบห้าค่ะ
เอาแก่กว่า
แก่กว่าแต่เรียนเรียนห้องเดียวกันเขาเขาเรียนเร็ว
อ๋อเรียนมาตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
หรือเขาเรียนปกติแต่เราอะรอเรียนรอเขา
เขาเรียน
รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
เร็ว แล้วถ้วยนั้นคืออะไรฮะพี่เคส
เอ่อประกวดนางนพมาศอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า ปี เมื่อปีที่แล้ว
ไม่ใช่ประกวดในอดีตนะเพิ่งผ่านมา
ปัจจุบัน
ปีที่แล้ว
ได้ที่หนึ่งปะคะ
ได้ที่หนึ่ง
แล้วตอนที่บอกไปเมืองนอกนี่คือเราเดินทางไปต่างประเทศบ่อยเหรอคะหรือว่า
คือ พี่จะทำงาน หก เดือนอยู่ที่อังกฤษแล้วก็ หก เดือนกลับ
อยู่อังกฤษเหรอคะ
อ๋อค่ะอยู่ลอนดอน
ลอนดอน
เราก็จูบถ้วยไปเรื่อยๆ
ดูถ้วยไป
พอเวลาเขากลับปั๊บโกโก้ซ่อนเด็กไว้ที่ไหน
ไม่มี
ไม่มีนะ
เออหมดทุกอย่างเลยครับ
เออ
ทุกวันนี้ยังไม่รู้เป็นเพศหนึ่งหรือเพศสองเลยค่ะ
อ้าว
ไม่เพิ่งเพิ่งอยู่ด้วยกัน สาม ปี
อ้าว
มาเจอกันตอนงานวันเกิดเพื่อน
มาเจอตอนตอนอายุมากแล้ว แต่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆอ๋อเหรอ
อ่าใช่
อ๋อเหรอแล้วเพิ่งมาแต่งงานกัน
เขาเขาไม่มีครอบครัว ตั้งแต่จบมาไม่เคยเจอกันเลย สามสิบ ปี มางานวันเกิดเพื่อน เพื่อนบอกเฮ้ยไอ้โก้มันโสดนะ
เออ
เลยเข้า
คุณคุณเคเคยผ่านการแต่งงานมีครอบครัวมายัง
แต่งงานสองครั้ง
แต่งงานสองครั้งมีบุตรไหมคะ
ครั้งแรกไม่มีค่ะ ครั้งแรก ห้า เดือน
คนไทยไหมแม่คนไทยไหม
คนไทยค่ะ
คนไทยคนไทยหมดอ่าแล้วที่พอมาเจอไอ้โก้มันโสดนะ
หมด
เรายังไง
เอาเพื่อนบอกไอ้โก้มันโสดนะทีนี้ทุกคนก็ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์หมด ก็เลยแบบเบื่อเลยบอกดึงไมค์จากเพื่อนมาบอกว่าเดี๋ยวมีเรื่องสนุกสนุกให้เล่น แกล้งเขาอะเขาขี้อาย
เรียกมาแอล
อ่าเรียกมาบอกว่าเอ้ยโก้เรามีความในใจจะบอก
เออ
แกล้งเพื่อนก็บอกบอกรักเลยบอกรักเลยเราก็อ่าโก้รักเลยแต่นี่ถามเขาว่ามึงโอเคไหม
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค โอเคเขามีแต่แบบนี้
พอดีพี่มือผิดไง
อ๋อ
บอกเฮ้ยโก้มึงโอเคไหม
เออ
โก้ก็ไม่ยอมตอบ
โก้ก็เลยทำไง
พอดีช่วงนั้น
โก้ก็เลยเปิดเลย
ไม่ช่วงนั้นโก้ซี่โครงร้าวค่ะ
โก้โก้ว่าไงรู้ป่ะก็โอเคสิ
อ๋อโยนไม้โยนไม้ให้
เชียร์กันอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อนแบบเพื่อนเพื่อนจะเชียร์
และแสดงว่าคุณเคสเริ่มจีบคุณโกโก้สิถ้างั้นอะ
ใช่ใช่ค่ะ
นาน และเราไม่แต่งงานมาเลยครองตัวเป็นโสดไม่เคยมีใครเข้ามาในชีวิตเลยเหรอคุณโก้
ไม่มีครับ
แล้วทำไมมาสรุปแล้วมาโป๊ะแชะกันตรงนี้ฮะ
พอดีช่วงนั้นผมอธิษฐานว่าถ้า ห้าสิบ ไม่มีแล้วก็จะขอไม่มี
ครับ
พอดีเขาเข้ามาในช่วงชีวิต
ห้าสิบ
ห้าสิบพอดี
พอดีเลย
ครับพอดีปั๊บเลย
โอเคเลย
โอเคใช่ครับ
เออ
ก็คือใช่เลยแหละ
คบกันมาได้เอ่อมีนายันถึงสิงหาสิงหาจัดงานเลี้ยงรุ่น
อืม
เขาซื้อไวน์มาฝาก ห้า ลิตร
ห้าลิตรเลยเหรอ
เป็นแบบหูหิ้วอะ
ครับ
แล้วก็
แม่เป็นไงซัดหมดเลย
แม่ซัดสิคะ
เออ
แม่ชอบก็เมาค่ะเพื่อนที่มาด้วยก็เอ้ยแขกกลับบ้าน
ฮะ ครับ
กลับบ้านบอกไม่ยังไม่กลับเพื่อนอีกคนที่ที่ยุให้จีบกันอ่ะเขาบอกเพื่อนกลับไปเลย เดี๋ยว
ก็ไปส่ง
เขาดูแลเองไม่โก้เขาเป็นคนนอนเร็ว แล้วก็ไม่ดื่ม ก็กลับบ้านแล้ว
อ๋อ
เพื่อนโทรเรียกกลับมา บอกเฮ้ยต้องกลับมามารับกลับบ้าน
นี่
เลยจบเลยค่ะ
สุดยอดสุดยอด
นี่
สุดยอดว่ะ
และณตอนนี้คือคบกันมานาน
อยู่ด้วยกันสามปีแต่ว่าหกเดือนเคสไปทำงานแล้วก็หกเดือน
เขาเวลาไม่อยู่เนี่ยเราก็คิดถึงเขาไหม
คิดถึงครับ
อยากอยู่ด้วยกัน
เพราะว่า ทุกเช้าก็จะทำกับข้าวให้ทาน
อ๋อ
เสื้อผ้าคอยซักให้ทำทุกอย่างเป็นแม่บ้านที่ดีครับ
พี่เป็นคนใจร้อนแล้วขี้โมโห จะโวยวายจะจะด่าจะอะไรเขาเขาจะไม่เถียงไม่ว่า แล้วก็ไม่เคยโกรธเลย แล้วก็ให้อภัยทุกครั้ง
นิ่งอย่างเดียวครับ นิ่งอย่างเดียว
นิ่งอย่างเดียวโอ๊ยน่ารักอ่ะโชว์หวานกันหน่อยสิหนึ่งสองสามเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี